เตยลาแล้วค่ะ วันนี้ขี้ตะเวนไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเดินทางไกลมาก จากกิโลก่อน
300
300กว่า
กว่า
<laughs>
330 40
จากอำเภอพนมไพร
มีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
แมงบง โอ้ไม่เป็นแมงบงวันนี้ไม่เขียว เอ้ย
สุดเขียวคนงอก
ชุดเขียวชุดเขียวเป็นยังก่อนมาบอกพี่น้องแน่ ชุดเขียวหนูเป็นอะไรนะ
เขียวงอก
ทำไมมันงอก
มันซัก
มันเป็นโดนผงซักฟอกผู้ใดผ้าเอาสุดขนเป็นซักผงซักฟอก
คือหนูเอาไปหมดทุกชุดเลย ไปน้ำกันเบอร์เลย
ใครตัวสีมันบอกกินกัน
ใช่
ถ้าซักมันต้องซักแยก
อันเนี้ยมันเป็น ถ้าอันเนี้ยมันเป็นสีขาวมันก็เลยไม่เป็นไร ตอนนั้นมันเป็น
จะเดินทางเลยไหมหรือว่าจะนอนก่อน
น่าจะเดินทางเลยค่ะ
เออง่วงไหนค่อยนอนนั่นใช่ไหมเพราะว่าถ้านอนก่อนมันจะไม่ตื่น
เนี่ยก็
พร้อมยัง เจ้าพร้อมยัง <laughs>
7 บาทเนาะ
เดินทางไกลมาก
คุณลองคนออกฉากเบิดขึ้นได้20 บาทคุณลองคนออก
300 กว่า ปาด
ฉากเดียวได้หมุนพ่วง
มูบ่ได้มาได้จะคนเอา
หนวกหูอีสายหมอยนี่แหละมันห้องหมดคืนโอโลด
คิดว่าแล้วสิอยากอายมูบ่เอา
ฮะ
ก็ได้มาได้ผู้เดียวคิดว่าอยากอายบ่
นอนตื่นมาก็ได้เลยอ่ะ
เจ้าก็บ่เคยจะอายหมู่อยู่บ่
เนาะ
คอยยังว่าบ่จบว่าจากพนมไพรไปหนองบัวแดงแค่ยาภูมิ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับ
อ่ะ ลงห่านพี่น้องเก็บของเดินทางเพราะ
ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
บ้าน LN ครับ
ว่า
เจมส์บอล
อะไร
รับจ้างเฮ็ดมาไล่เสื้อไผ่เหลิมใช่ครับแนนบรรยากร
บ้านไหว้บีก็เฮ็ดมาให้โลด
ไม่ต้องจ้างพี่บอลค่ะเพราะว่าพี่บอลคิดเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
อุ้ย
หนูเย็บเป็นหนูเย็บเอง
บ้านไหว้บีก็เฮ็ดมาเซอร์ไพรส์โลด
โอ้ยเพิ่นอยากเสื้อไผ่แม่หนู
อ๋อ ไม่ยัง
ไม่อยากก่อนได้ค่ะ
นี่ยังนี่นี่ยังนี่
ไม่ยังเย็ดมุกใหม่มุกใหม่
มุกใหม่มุกใหม่อยู่
นี่ต้องขออันนี้ต้องขออันนี้จ้า
ป้าพี่น้อง หมดเวลาโซเลแล้ว เดินทางค่ะเพราะว่าไกลมากๆเลย
เสียงกล้องเลยนี่
ขอให้พวกเราเดินทางปลอดภัยเจอกันหนองบัวแดงชัยภูมินะคะ